ฟ้าเปิดความขยันจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภคุณต้องไฟต้องสู้ต้องลุยให้สุดกำลังรับรองเลยว่าเงินจะฟูอู้ฟู่เต็มกระเป๋าแน่นอนครับ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์น็อตได้ครับในคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับการเงินในสัปดาห์นี้นั้นความขยันของคุณนั้นจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภครับคุณจะมีโอกาสดีๆให้ได้หยิบคว้าเพราะว่าดาวการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์จรในเรือนภพกัมมะก็คือเรือนการงานของคุณนั่นแหละนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีคู่สุภเคราะห์ประกอบกับในจังหวะนี้นั้นเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคารจรได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดผลนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจมันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายดายหรอกครับคุณต้องเติมความขยันใส่ความมุ่งมั่นและคุณต้องทำให้เต็มที่สุดกำลังฟ้าก็จะเปิดให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ ในช่วงนี้สำหรับการลงทุนคนวันอังคารนั้นคุณต้องมีสติคุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็รับรองเลยว่าหากคุณขยันคุณไฟคุณสู้สุดกำลังเงินก็จะอู้ฟู่เต็มกระเป๋าคุณอย่างแน่นอนครับเสริมมงคลในวันนี้คุณควรมีเหรียญเทวดาพระอังคารซึ่งเป็นเหรียญเทวดาประจำตัวของคุณนั่นแหละนะครับเพื่อเป็นมงคลขวัญและกำลังใจเสริมความเป็นมงคลในทุกๆสถานครับการงานในสัปดาห์นี้นั้นงานเยอะงานแยะเดินทางช้ำปัญหาก่อนหน้าเริ่มคลี่คลายเพราะดาวการงานของคุณก็คือดาวพุธจรในเรือนภพลาภะอยู่ในเรือนภพที่ 11 ได้ณระอุดมเกณฑ์คุณจะมีงานเป็นลาภและยังอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักร ต้องปรับการทำงานเชิงลุกเน้นกลยุทธ์เชิงลุกเพราะหลายๆอย่างต้องทำงานแข่งกับเวลาบวกกับเป็นจังหวะที่ดีที่ connection ต่างๆจะวิ่งตรงเข้ามาหาเพื่อนสนิทญาติพี่น้องจะแนะนำเรื่องที่ดีๆเข้ามาให้เป็นจังหวะที่คนวันอังคารนั้นหากต้องไปติดต่อเจรจากับใครนั้นคุณจะประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแน่นอนมงคลเสริมดวงชะตาในวันนี้ครับคุณต้องไปติดต่อพบปะเจรจากับคนรอบข้างคุณควรใช้สีผึ้งอสุรินทราหูหลังพยัญสุริยันจันทราเพื่อเสริมสิริมงคลนะครับให้บังเกิดณเมตตามหานิยมและก็ความสำเร็จครับ ในส่วนของความรักนั้นคนมีคู่คุณต้องระมัดระวังความคิดเห็นที่แตกต่างคุณจะต้องใช้เวลาร่วมกันบ้างเพราะว่าดาวคู่ครองของคุณนั้นก็คือดาวพฤหัสบดีจรในเรือนภพกัมมะช่วงนี้ชีวิตคืองานงานคือชีวิตคุณจะแต่งกับงานประกอบกับจังหวะนี้คุณยังมีดาวเสาร์ที่เล็งดวงชะตาและท่านก็โคจรพักองศาด้วยเข้าเกณฑ์พินทุบาทคงจะงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันอยู่บ้างมีไม่ถูกใจบ้างครับแต่คุณต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะอยู่กันด้วยความเข้าใจให้ยึดหลักเมตตา บางทีคุณต้องหาเวลาให้กันบ้างออกต่างจังหวัดท่องเที่ยวไหว้พระทำบุญหรือว่าหากคุณไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นคุณก็หาอาหารอร่อยร้านโปรดของคุณกินอาหารนอกบ้านเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะได้เป็นการเติมเต็มรสชาติของความรักครับคนโสดนั้นเป็นจังหวะที่เพื่อนร่วมงานอาจจะมาแลกไลน์ขอเบอร์โทรของคุณคุณต้องระมัดระวังจับโป๊ะได้ว่าเขาคนนั้นไม่โสดต้องดูให้ดีนะครับ ในส่วนของสุขภาพนั้นนะครับคนที่เกิดวันอังคารดาวประจำตัวของคุณโคจรกลุ่มจุดเกิดนะครับดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆคุณต้องระมัดระวังความซุ่มซ่ามของตัวคุณเองนั่นแหละนะครับต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของมีคมฟืนไฟคุณต้องอยู่ไกลมันคุณต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและความไม่ประมาทนะครับครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการงานความรักสุขภาพนะวันนี้อาจารย์น็อตก่อนจากกันก็ต้องขอฝากเอาไว้ให้คิดคนสำเร็จนั้นไม่ใช่แค่เป็นคนช่างฝันนะครับแต่เป็นคนที่คิดและขยันลงมือทำครับในวันนี้อาจารย์น็อตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและฝากติดตามทุกๆช่องทางของทีม horasidfuntong ด้วยเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดการอัปเดตคำพยากรณ์ดีๆแบบนี้ครับในวันนี้อาจารย์น็อตต้องขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ